สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ นี่ก็เป็น EP 2 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตก็เริ่มต้นจากร้านอาหารที่ชื่อว่ามีนานะครับ ร้านอาหารมีนานะครับ ก็จะเป็นมีทั้งอาหารฟิวชั่นนะครับ แล้วก็อาหารประเภทล้านนานะครับ แล้วก็มีอาหารโมเดิร์น ลักษณะของการเข้าร้านไปก็จะเป็นป่าเขาลำเนาไพรแบบนี้นะครับ ร่มรื่นนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับ EP นี้โอก็จะขับรถช้าๆนะครับ เพื่อที่จะได้ดูร้านไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นของฝากของที่ระลึกแฟชั่นนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าด้วยนะครับ ร่มรื่น น่าเดินนะครับ น่าชมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ เวิ้งอุสานะครับ ก็จะมีสินค้าประเภทเสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับ ที่ใช้ผ้าฝ้ายนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็น่าจะเป็นดีไซน์เองและผลิตเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าข้างในนะครับ ก็จะมีซุ้มนะครับ น่าจะมีหลายๆร้านในโซนเดียวกันนะครับเนาะ หอมนะครับ หอมในกลิ่นเหมือนจะเป็นสบู่นะครับ หรือว่ากำยานต่างๆนะครับ ร้านค้าน่ารัก น่านั่ง น่าเข้าไปนั่งนะครับ กึ๊ดเติงหานะครับ ร้านนี้ชื่อกึ๊ดเติงหา เป็นร้านกาแฟนะครับ
哦，这边呢。
ร้านนี้โอ๊ตเคยเข้าไปนะครับ เป็นผ้ามัดย้อมนะครับ ของดีไซน์เขาก็ดีไซน์เองนะครับ แล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นผ้ามัดย้อมนะครับ สีครามนะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพื้นเมืองนะครับ มีบ้านด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น น่าจะเช่าเฉพาะสถานที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บ้านข้างบนก็จะเป็น น่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับ น่าเดินช้อปปิ้งมากๆเลยนะครับ ส่วนบ้านหลังนี้น่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับ โอ๊ตเคยเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะขายสินค้าประเภทของแต่งบ้านด้วยนะครับ ด้านใน คือ อ๋อ เขาทำใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มเสื้อผ้า มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปด้านในก็จะเป็นคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ แล้วก็สินค้าบางอย่างก็จะขายด้วยนะครับ เป็นของแต่งบ้านของโบราณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟด้านในแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นขายสินค้าของที่ระลึก นะครับ ที่เป็นเสื้อผ้าด้วยแฟชั่นด้วยนะคะ เป็น งานหัตถกรรมของชาวเหนือนะครับ ร้านนี้ปิดแล้วนะครับ ร้านทองดี นะครับ เฮือนณใจฝ้าย อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ น่านั่งเนาะ ว้าว นะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนที่เรียกว่ากาดฉำฉา นะครับ ลำปางก็จะเรียกว่าเก้าโกนะครับ เก้าโกก็แปลว่าต้นไม้นะครับ บริเวณด้านในนี้นะครับ บางร้านก็ปิดไปแล้วนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปหาที่จอดรถนะครับ แล้วก็จะเดินเข้ามา แล้วก็จะหาสถานที่ไลฟ์สดนะครับ พูดคุยกับพี่ๆ FC เนาะ ต้นฉำฉาอยู่ อ๋อ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ปิดร้านแล้วนะครับ ก็มาช้านิดนึงนะครับ ตอนแรกกะว่าจะมาตั้งแต่เช้านะครับ แต่ว่าเพลินกับการเป็นแอดมินนะครับเนาะ ก็เลยอาจจะออกบ้านมาช้านิดนึงนะครับ เอ๊ะ แอบขอจอดรถตรงที่จอดรถยนต์ตรงนี้นะครับ ตลาดก็น่าจะปิดแล้วนะครับ น่าจะไม่มี นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ เฮ้ย มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนู้น ตรงนี้นะครับ สมกับฉายา สมกับชื่อที่ว่ากาดฉำฉานะครับ เพราะว่ามีต้นฉำฉา เกาโก หรือว่าต้นจามจุรีนี้ เยอะมากนะครับ บริเวณนี้ ร่มรื่นนะครับ ซึ่งประโยชน์ของต้นฉำฉานะครับ หมู่บ้านโอ๊ตเมื่อก่อนก็มีต้นฉำฉาอยู่เยอะนะครับ แต่ว่านายทุนนะครับมาตัด เพราะว่าต้นฉำฉาไม่ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็มาตัด ส่วนมากแล้วนะครับ ต้นฉำฉานี้นำไป ทำเขียงนะครับ นำไปทำเขียง สำหรับ ทำ ใช้ในห้องครัวนะครับเนาะ เป็นเขียง สำหรับหั่นเนื้อนะครับ ถ้าอันใหญ่ๆก็สามารถแบบ พ่อค้าแม่ค้าที่ ขายหมูนะครับ ก็จะนิยมใช้เขียงที่ทำมาจากต้นฉำฉานะครับ ว้าว เสื้อตัวนี้สวยจัง โอ้โห มีแบบปักมือแบบแนววัฒนธรรม แล้วก็เป็นสีส้มด้วยนะครับ
ใหญ่ อ่ะทำเล็กมาแล้วนะ
อันนี้ตั๋วเต้าใดครับ
อันนั้น2,300
2,300 ว้าว น่ารักนะครับ ทำมือ แฮนด์เมด
ใบนี้แถมใบนี้
อุ้ย น่ารัก มีของฝากของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอก็ขอ recommend แนะนำนะครับ ให้พี่ๆที่ชมคลิปโอ๊บอยู่นะครับ สามารถมาท่องเที่ยวนะครับ ที่เชียงใหม่ได้นะครับ แล้วก็สำหรับแฟชั่นนะครับ โอ้โห น่าใส่จังเลยนะครับ แต่ราคาก็สูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นงานแฮนด์เมด แล้วก็เป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะครับ ใยธรรมชาตินะครับ อ๋อ บริเวณนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหาร
3号，他们家衣服能有100多的，今年谁呀？还买了个100多的。
เสื้อผ้าก็จะออกแนวโมเดิร์นนะครับ มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะครับ ก็ <coughs> จะมีร้านค้าเยอะนะครับ เสื้อผ้าก็จะออกแนวเป็นโมเดิร์นด้วย แล้วก็เป็นออกแนวผ้าฝ้ายนะครับ <coughs> ก็ตลาดนี้จะมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ประมาณ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 นะครับ มีรถบัสจอดไว้ด้วยนะครับ คือเป็นแบบ location จุดชมวิว แล้วมีชั้น 2 ด้วยนะครับ
就刚刚那个什么小花的小兔子那种。
ก็จะมีร้านค้าเยอะเลยนะครับ เหมาะกับการช้อปปิ้งนะครับสำหรับ คนที่ชอบแนวนี้นะครับ ซึ่งการใช้ผ้าฝ้ายในการ ประดิษฐ์ตกแต่งเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ มันจะทำให้แลดูทันสมัยนะครับ แล้วก็ใส่ไปบางตัวก็จะมีอยู่ชิ้นเดียวนะครับ ไม่เหมือนใคร นะครับ พี่คนนี้นะครับลงทุน โอ๊ตเคยคุยกับพี่เจ้าของร้านในยุคนั้นที่โอ๊ตมานะครับ พี่เขาก็ซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ทำเป็นบ้านพัก ที่อยู่อาศัยในนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้แกน่าจะไม่เปิดพิพิธภัณฑ์ที่เป็นของสะสมส่วนตัวของแกแล้วนะครับ ก็จะมี ขายแค่ช่วงด้านหน้านี้นะครับ ก็แกก็บอกว่าก็ปลูกต้นไม้นะครับ <coughs> อากาศดีมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับแล้ว ก็เปิดทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ แต่ว่าร้านค้าที่เขาซื้อที่ดินจากตรงนี้เป็นแหล่ง แฟชั่นนะครับ ก็จะเปิดทุกวันนะครับ เฉพาะโซนที่ขายสินค้าด้านนอกนะครับ ที่เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นเหมือนกับเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็สามารถ อุดหนุนสินค้านะครับ ให้กับชุมชน ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟและร้านอาหารด้วยนะครับ เมื่อกี้ผ่านมาร้านนี้น่าสนใจนะครับ มีมุมสวนสนุกเด็กเล่นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟแบบยูนิคนะคะ เป็น ร้านกาแฟดริปนะครับ ชื่อร้านกึดเติงหานะครับกึดเติงหาแปลว่าคิดถึงนะครับ เสื้อผ้าก็น่าสวมใส่นะคะ เพราะเป็นแนวโมเดิร์นแฟชั่นนะครับ ใส่ไปแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้โอก็ขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าและไลฟ์สดหน้านะครับ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety